สื่อประชาสัมพันธ์ โรงเรียนบ้านหนองค้องนาสีนวล ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชินวุฒิ จันนาว่า พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองค้องนาสีนวล ได้ร่วมกันทำกิจกรรมบูรณาการ สืบสานประเพณีลอยกระทง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทย โดยเน้นวัสดุธรรมชาติที่ย่อยสลายง่าย ลดการก่อให้เกิดขยะ ไม่สร้างมลพิษทางน้ำ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม